แม่แม่ด้อมน่ารักมาก <laughs> เออ โทษทีนะครับทุกคนไม่ สวยมาก สวยมากนะครับนะ คุยอ่าน แวะเดินนะทุกคนถ่ายถ่ายเป็นช่องกลางเหมือนเดิมนะครับได้ได้ครับ คุยอ่าน walk walk say hi walk say hi โอ้ได้ไง ทุกคนเดี๋ยวทุกคนอ่า เดี๋ยวไม่ไม่ลุมนะครับเรียงเรียงกันนะครับเรียงเดินเดินต่อนะครับอ่า ครับให้น้องเดินมาฝั่งนี้นะครับไม่ไม่ลุม นะครับ เดี๋ยวทุกคนนะครับโทษทีนะครับ ขอขออนุญาตต้องขออนุญาตให้น้องเดินทักทายนะครับ ทุกคนครับขออนุญาตกล้องหลัก ได้ อ่า ทุกคนจ๋าทุกคนจ๋าเดินครับเดินเดินทางเดินตามน้องใช่ทักทายสิฮะ ได้ให้น้องทักทายก่อนครับ อย่าเพิ่งลุมไม่ลุมนะฮะ นะครับได้ครับ นะครับ ใช่ครับ นะครับอ่านะครับ ต้องเดิน สามรอบสามรอบ อย่าได้เจอกันได้เจอน้องแน่ๆครับทุกคน อ่าเดินทักทายก่อนทักทายกับ walk walk ทักทายก่อนนะครับ นะครับให้น้องเดินมาให้น้องเดินมาได้ครับ อ่าให้น้องเดินมาฝั่งนี้ทักทายฝั่งนี้เออ อ่าโอเคทักทายทักทายทุกคนนะฮะขุยอันขุยอันได้ไหมขุยอันขุยอันขุยอันเออ นะทักทายได้กรี๊ดได้นะใช้เสียงได้อ่ะยิ้มช่วงน่ะ น่ารักแบบนี้ไม่มีแฟนได้ไงอ่ะ น่ารักมากโอ้น่ารักมาก ยิ้มกันเลย เดี๋ยวเก็บคุกกี้ให้ก่อน โอเคอ่ะ อ่ะขยับมาเรื่อยๆนะขยับมาเรื่อยๆก่อนเดี๋ยวมีเวลาเดินเดี๋ยวมีเวลาเดินกลับไปกลับมาด้วยเดี๋ยวมีเวลาเดินกลับไป นะครับทุกคนเห็นไหมด้านหลังเห็นไหมสลับสับเปลี่ยนให้หน่อยนะโอเค ได้ อ่า อ่าเดี๋ยวจัดจัดจัดการผมก่อนจัดการผมก่อนโอเค เดี๋ยว เรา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 อ่ามันประชิดกันเขาจะร้อนใช่ไหมใช่ไหม โอ้โหคนเยอะจริงๆครับวันนี้ ไม่ต่ำกว่าสามร้อยแน่ โอเค อ่า โหดาราท่านหนึ่งเลย นะครับ ไม่ได้ผลักหน้าทางเคิงไม่มีนะฮะนะฮะอาจจะซ้อนแสงนิดหน่อย นะครับ อ่า เรียนโอเค อ่าโอเค โอ้ ได้ได้ได้ครับได้ครับแล้วก็ให้ได้เลยครับแล้วก็เดี๋ยวมีแม่อิ๋วแล้วก็ทีมงาน เรียนโซฟา โอเค มัดผมแล้วโอ้ยมัดตรงไหนก็น่ารักว้าว อืมอ่า ใช่ ใช่ อ่าโอเค อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยว
ชอบชอบชอบ
พี่ก็จะมารับอีกแล้วเดี๋ยวจะแจ้งอีกทีนึงนะคะ
อ่า อ่าทิ้งทิ้งระยะให้ได้ไหมมันมันจะติดหน้ากันได้ครับได้ครับ
ให้ให้คนอื่นแล้วออกแล้วออกแล้ว
เพราะว่า คนคนที่ถ่ายรูปอะให้ติดที่น้อง อ่าสลับสับเปลี่ยนให้คนอื่นอ่าจากด้านหน้ามาด้านหลังอะไรอย่างเงี้ยได้นะครับสลับสับเปลี่ยนกันอ่า โทษนะครับโทษครับโทษครับโทษครับ
สามสองหนึ่ง
ยังไม่หมดนะยังไม่หมดนะ
ไม่หมดจะมา
นะยังไม่หมดนะยังไม่หมดนะ น่ารักมาก
ของฉันของฉัน
อ่า ตัวจริงน่ารักไหมครับ สวยไหม มันมืดครับทุกคนจ๋ากล้องก็เลยอาจจะเพิ่มแสงมานิดนึง สวยมาก ด้วยอะไรเงี้ย
Water ไหม water ไหม drink water ไหม
อืมโอเค อ่ะ
Handsome รอรอ
นะ
รอ
นิดเดียวนิดเดียว
รอรอ
นิดเดียวนิดเดียว อ่ะยังไม่สุดนะยังไม่สุดนะ
นะอย่าเพิ่งไปนะ อันนี้มาจากจังหวัดอะไรคะ
อ่า
ลาดลี
โอเค อ่ะ โอเค มายังไม่สุดนะ เทปน้องมาพี่เอ็มเหรอพี่เอ็มพี่กรีนหน่อยครับอ๋อเทป เอ็ม วี พี ปุกกี้พี่กู นะครับพี่ประสิทธิ์นะครับเจนิต้า
มาเข้ามา
อ่ะเข้ามายังไม่สุดนะมามาต่อมาต่อ อ่ะ มาต่อมาต่อโอเค อ่ะ ครับ ขุยอัน back back อืม ครับ นะครับโอ้โหสวยมาก ขุยอันขุยอันขุยอันกินแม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 น หนีหนีไม่ได้แล้วกินแมนอยู่นี่ แม่แม่ไปอยู่ฝั่งแม่แม่ไปอยู่ฝั่งนู้นนะแม่แม่แม่ไปยืนอยู่อ่าข้างหลัง เออพี่เกณฑ์สวัสดีครับ ได้ อ่า อ่า ทักทาย say hi อ่าโอเค say hi say hi everyone in my เออ เดี๋ยวเจอกันนะกินอย่าเพิ่งไปไหนนะกินเออเดี๋ยวเขาว่ากันใช่ อ่า
เดี๋ยวค่อยน้องค่อยๆเซ็นมาครับ
แบตเตอรี่เราอย่าตุยนะครับ นะครับ หลบหลบทิ้งช่วงเพื่อให้คนอื่นได้ถ่ายรูปได้นะครับ เออ โอเคใช่ใช่ จานจานทิ้งอ่าให้น้องมาเลยนะครับ โอเค
ไปไป
อ่า
ไปไหว้สวยด้วย
อ่ะ อ่ะโอเค โอเค อ่ะน้องทักทายทักทาย ใช่ครับ
คุยอัน so long so long come on
ได้ได้น่ารัก เออ
สวัสดีค่ะ
ใช่ใช่ One two three โอเคพอพอ อ่าโอเคครับ ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับอ่าใช่ครับอ่า อ่ะ รวมตัวเซตนะครับถ่ายภาพหมู่นะ การภาพภาพหมู่ลบเซตแต่ละเซตกันครับเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแบ่งเป็นสามสี่กลุ่มเลยสุดท้ายแล้วนะเดี๋ยวแบ่งให้เดี๋ยวแบ่งให้
อ่าใช่ อย่าลืมถือของให้น้องด้วยนะครับ
อ่า
เดี๋ยวถือของให้น้องด้วยครับ
โอเคนะ take a photo เลยครับพวกเรา
พลุงพลัง
take photo นะพวกเราเตรียมตัว
ไม่รุมนะครับไม่รุมนะเดี๋ยวถ่ายภาพรวม
เอาของไปไหนค่ะ
อ่าโอเค
กล้องเลยคาเมราเดี๋ยวเตรียมตัวเลยกล้องเลย
เอาเอาครับ โอเคครับ นะครับโอเค slow slow <laughs> ทำดาวทำดาว ใช่ครับใช่ ทุกคนจ๋าเซตเป็นเป็นชุดเป็นชุดนะ แจน
เดี๋ยวส่งให้
เซตนะครับ
เดี๋ยวแจนส่งให้นะ
แม่ให้น้องไปพักดื่มน้ำก่อนก็ได้แล้วเราเซตลูกพร้อมยังเราพร้อมยังโอเคพร้อมแล้วก็ถ่ายเลยโอเค นะ ทุกคนจ๋า
แต่ตอนนี้
คุยอันยืนยืนเออเออ
คุยอัน stand stand ยืนยืนยืน
ยืนยืนเออยืน
พี่นันโอเค
one two
ใช่โอเค โอเคใช่ใช่
ภาพสองเชิญเอาภาพสองครับ โค้งโค้งโค้งเดี๋ยวเดี๋ยว
โอเค
โค้งมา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 เดี๋ยวไม่เห็นพอพอไป
โค้งโค้งโค้ง
โค้งไปโค้งไป โค้งไป
พี่รัวๆได้เลยครับรัวๆได้เลย
นี่ one two three
พี่โป๊มาพวก พวกเราซูมได้ครับทุกคนครับพวกเราซูมได้ให้กล้องหลักถ่ายก่อน ได้
เดินเดินไป วัน
โอ้
เดี๋ยวเซตสุดท้ายเป็นช่างภาพเป็นช่างภาพพี่ต้อมพี่ท็อป เดี๋ยวนะเพื่อนเชิญนะครับ
ตึงๆเลย นะครับแต่ให้ช่างภาพหลักก่อนจ้า
เพื่อนเพื่อนเอาเชิญนะไหลไหลไหลเออดี อ่ะโอเคพี่ครับ พี่จะเอา
ไม่รุมนะครับไม่รุมนะครับโอเค ขุยอัน say hi everyone ขุยอัน wait wait wait
หากับใครเลย
wait wait say hi everyone yeah okay say hi นะ
รถอยู่ไหนพี่วันลูกกู
ไป
รถอยู่ไหน
ไป ทุกคนสามสองหนึ่ง ช่วย support อะไรนะ
คนนี้หน่อย
แล้วทำไมเราไม่เป็นตามที่คุยเลยอ่ะ
วิ่งวิ่ง
โอเค โอเคเดี๋ยวรถมาแล้วฮะเดี๋ยวรถมา อ่า โอเค อ่าได้ได้ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวได้ได้
กับพี่พี่พี่เล็กก็ได้
อ่าใช่โอเค แจนแจนแจน โอเค โทษทีนะครับโทษทีนะครับ โอเค อ่ะไป อ่ะจบนะจบนะไปให้เลยไปให้เลย โอเคบ๊ายบาย ไม่ลุมนะครับเออ โอ้โหปรากฏการณ์ใหม่นะครับทุกคน โอ้โหออกซันรูฟเลยอ่ะ